ข่าวดีเรื่องเสาเด้อ
อืม
พันธงเรียบร้อย
อ๋อมาได้
แม่นบ่ลุง
เด้อ
โอ้ได้แล้ว
เออ พันธงแล้วเรียบร้อย
เออสั่งก็ดีใจแล้วก็หัวได้
อ่า
จะได้รุ่น
กลับมาอีกในรอบนี้อ่า หลังจากที่ว่าทั้งหนวดก็ได้ ไปติดตาม เรื่องเสาเนาะพี่น้องวกมาหาน้องเพิ่นคือเก่าบาดนี้พี่น้องเนาะ ฮะ พี่น้องสร้างเพิ่นก็ ขุดอ่าครบไม้ครบตอกพี่น้องเว้ย อ่าเนาะ ยังขุด อ้าว ไวแท้นี่ อ่า อ่ะสบายดีเด้ออ้ายเด้อโดยโดยสบายดีบ่สิคู่สิคนเนาะทั้งอ้ายอาจเป็นได้กินข้าวกินน้ำได้บ่ โดยโดย ฮ่าลุงหนวด ลืมอันนี้กินมาให้ทางมันโอ้ยไปเอาก่อน อ่ะมาเนาะพี่น้อง มันก็ได้ชื่อ ห่อส้มพี่น้องเว้ย จะกินปิ้งไก่น้ำเนาะมาให้ทั้ง สร้างเพิ่นเนาะเพราะว่าเขาเที่ยงพี่น้องเว้ย ก็กิน กันหลายคนแหละพี่น้องเนาะก็อาจจะบ่เพียงพอต่อการกินก็เป็นไปได้เพราะว่าตำรวจก็บ่ค่อยมีเงินคือกันเบิ่งขึ้นมาเบิ่งทางนี้ก่อนคือว่านี่ก่อนเนาะ ไปเอิ้นกินอย่างนี้เป็นเสียงพี่น้องเว้ยไปเบิ่งก่อน ฮ่า
โดยสบายดีลุง
โดยโดยอ้าว อ้าวมองยังน่ะมองไว้อันเป็นนัวบ่น่ะ
โดยมัน
อืม ไปเฮ็ดหยัง
ทางแม่เพิ่น เราไม่ควรเราไป
เอ่อ
ทางแม่เพิ่นควบแบบ
กลัวประตู มาเอาลงไปอยู่วะห่อนนะ ขึ้นมาเถิงหัวห่อนพี่น้องเว้ย ลงก่อน เออ อืม อืมห่อนห่อนห่อน เฮ้ย เดี๋ยวมานั่งอยู่นี่ละมองโฮมไม่ได้นี่ นั่ง นี่แหละบอกมันสิ นั่นแหละพี่น้องเว้ยเนาะ นอนตื่นนะบ่ ใครแน่นะบ่นอนน่ะ
โดย
เออเออเอาจ้ะเดี๋ยว ไว้โดยไว้แต่งกินไว้ให้ทั้งกินน้ำกันแล้วทั้งสร้างทั้งอย่างทั้งน้องทั้งนุ่งกันแหละเนาะ เออ เออเนาะพอดีสร้างคนหนึ่งครบไหมพี่น้องเว้ย อืม แลนนี่ เอ๊บเอ๊บ เงี้ยว สาธุเนาะ
แต่ว่า
โอ้ เกือบแล้วเนาะ พี่น้องไม่ อ่าเฉพาะไม่เซ็น ไม่อันนี้นะ แป้นน่าจะมือนี่ก็เช็ดรูแล้วนี่เนาะ อืม เอาสร้างคนหนึ่งไปยังไง
ไป ไป
โอ้ หาหมองลมยากกันสัญญาณเนาะ เออเออ หาหอยไว้ดีแล้วตกมาบริกินได้ เออ
โอ้ย
เออ
เยอะเลยกัน
อันน่ะนึกหนวดอยากอยากให้อยากถามว่า จุดที่มองที่เจ้าปุกเฮือนนี่มองมองใดกันแท้อะพาลุงหนวดเบิ่งหน่อย อ่ะก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขู่สู่คนฮะ ไปแบบไหนไปแบบไหน
ทางนี้ลง
ฮะ
ทางนี้
อ๋อเดี๋ยวอ่ะพอดีช่างมันมากอีกคุยกับช่างคนนั้น อ่า ปุ๊กนี่ปุ๊กไปเนี่ยนี่ว่าสั่งอันว่าทั้งไปนี่เนาะเพราะว่านานหันหน้านานหน้า
อันนั้น
ออกไปทางถนนเนาะ
แม่น
โดยหันหน้าเข้าทางถนน
เออเอา พื้นที่นี่ เรือลายเติบบ่ พี่น้องด้วย
อาณาเขตดินแล้วห้องนั้นไหน
ห้องนี้เนาะ
แม่น
เออ
ต้องยับต้องยับเข้ามาหนึ่งพอไปมีหน้าบ้านนี่
เออก็เกือบ
จาน
ฮะ
ตัดต้นได้แค่นี้แค่นี้
โอ้สายคาตรงหัน
เพราะว่ามันใกล้หรือว่ากับสายค่าแต่ว่า
อืม
เพิ่นว่ามันแบบทางจำกัดเส้นทาง
หัก
อันพื้นที่จำกัด
เออเออเออก็ เพราะว่ามันแนวดินเพิ่นมันยาวแนวนี้พี่น้อง ยาวเป็นยาวอย่างซี่แต่ทีนี้ถ้าสิปลุกตามแนวแนวหน้าดินอย่างซี่นี่ มันเป็นปลุกปลุกเอิ้นอย่างนะขวงตะเวนว่าเอิ้นนะ เออมันสิมันสิแบบบ่คือบ้านคือเมืองพี่น้องเว้ย <laughs> เนาะ เพราะว่าแนวดินเพราะว่าไปหันดินเพิ่นมันสุดนั้น พี่น้องเว้ย มันก็ได้ หากแต่ว่าได้บ่ได้พี่น้องเลยเพียงแต่ว่ามันก็ สีพื้นที่ ระหว่างหัวเฮือนหน้าเฮือนสิบ่หลายเนาะมันมันสิหลายทั้งข้างเนาะ
แม่น
อ่ามันสิออกหลายทั้งข้างแบบสั้นพี่น้องเว้ย
อ่ามันเป็นดินเขาเด้
อ่า
หัวขาหัว
มัน เอ่อเรื่องของน้ำของในนี่ก็ถือว่าเหลือเฟือเนาะเฮ็ดหมองเฮ็ดเนาะ
มันยังหลาย
เออพี่น้องคือว่าบริเวณมานี่ทางนี้เป็นดินดินของประตูเบิด เฮ็ดทั้งเรื่องก็ได้ทั้งใส่ก็ได้เนาะอ่าเรื่องของน้ำพี่น้องเว้ยบ่พื้นไว้คำจะก็มีงบมีประมาณ เฮ็ดทั้งพุ่นก็ได้เนาะ อ่าพี่น้องเว้ยกะถ้าเบิ่งตัวจริงส่งเฮือนก่อน เนาะ แต่ว่าเรื่องพื้นที่ปุกของน้ำของครัวนี่ถือว่า เรือเฟือพี่น้องเว้ยเนาะ
แต่ด้านหน้าด้านหลังนั่นแหละด้านข้างได้
แม่นแต่ว่าด้านออกด้านข้างอย่างเดียวพี่น้องถ้าว่าจะออกทาง หน้าเฮือนหลังเฮือนสิว่าบ่ได้เพราะว่ามันมัน เนื่องจากว่า มากเฮือนหลังนี่ออกวันนี้เนาะอ่านี่คือว่าเปรียบเปรยเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าลุงบ่ว่าลุงหนวดให้มากเด้อ ลุงหนวดเปรียบเทียบใส่ <laughs>
ถ้าเรือนนี้ก็ย้ายออกก็ได้
ฮะ
ย้ายออกอยู่พุ่นก็ได้
ง่ายก็ได้ดิ
โดยย้ายได้
เออถ้าว่าสมมติว่า ถ้าว่ามีงบประมาณเฮ็ดห้องน้ำห้องครัวดีนี่เนาะก็ถือว่าตัวนี้นี่ย้ายออกมาสิก็ได้
โดย เพราะว่ามันสิเซแล้วก็ทางเขาสิเฮ็ดเรือนก็ต้อง
เออ
ย้ายออกไปอยู่พุ่นหน่อยเดียวก็ได้
เอออ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจังว่ากันตัวนี้
โดย
เนาะเดี๋ยวจังว่ากันเรื่องย้าย ว่า แต่ว่าว่าเรื่องงบ เสร็จมีก่อน และหมายถึงว่า พื้นที่นี่มีเหลือเพื่อเนาะ
โดย
เอ่ออาจจะป้าไปนั่งคุยกันอยู่พุ่นป้าครับคุยกันน้ำสางน้ำเนี่ยพี่น้องเลย อืม ที่ว่า ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะก็ถามลุงหนวดมาว่า พื้นที่หลังจากที่บุกเฮือนบุกซ่านแล้วเพิ่นน่ะ มีพอว่าสิได้สร้างห้องน้ำห้องครัวเนาะเพิ่นบ่ว่าซั่นนะอ่าเนาะก็เพิ่นถามพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ถามมาจังซั่น อ่า ทางก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะ
กินอะไรไปกินแล้วนะ
ฮะ
กินได้บ่เฮ็ด
กินแหละ
ไปหาหาสัญญาณโทรศัพท์มันมันกินได้บ่เฮ็ดอะไร
เอาแล้ว ห่อส้มกับอันนี้นี่
น้ำ
ข่อยเอามือนี่นี่
เบิ่งนี่
<laughs> เออเนาะ
ได้ จับมาให้เบิ่งซื้อ
โอ้เฮ็ดเป็นตากินเนาะ
ฮะเฮ็ด
เฮ็ด
เจ้าเฮ็ดมาให้เบิ่งว่ามันกินได้บ่เห็นไปเห็นไป
กิน
ใส่ใส่มาพี่ด้วยฮะ
กินได้ทางน้องเคยไปหา
ไปหาสัญญาณสัญญาณโทรศัพท์แล้วเห็นเอาช่องมึงเห็นนั่นเฮ็ดนะ
เออ เห็นเจ้านั่งนี่นั่งนี่คุยด้วยนะ
กินกินเพียง
เออใช้โหเฮ็ดหน้ามองแล้วว่านี่
อ่า
ฮะแม่นบ่
เฮ็ดหน้ามองไอ้ท้องหน้าเละ
บ่จักสิซื้อเฮ็ดจะกินได้บ่กินได้เอามาให้เบิ่งซะก่อน ไปหาสัญญาณโทรศัพท์บ่สิโทรศัพท์บ่แนมมึงเห็นเป็นขาวๆไปช่องมึง
อันนั้นจับเอานั่นน่ะ
เออ เออเออ
อันนี้กินได้
อันไหนอันไหนตัวนั้น
อ่าเนาะ
อืม
กะ มันคือจากนั้นเนาะเบิ่งตามอูเพิ่น
กินเรียงมอง
อ่าเราโซลีเรื่องเฮ็ดอยู่พี่น้องเว้ยอ่า มันบ่พอแกงนอกจำนั่นน่ะเออ
เออเอามาให้เบิ่งจะว่าจะว่าน้อยนี่ซื้อมาให้เบิ่ง
อืม แต่ว่าเขาไปหาก็สิได้อยู่เนาะ
เออ
ได้
ตามโคกพี่น้องเว้ย
เอามาเอามาถามเผื่อเป็นคุมฮู้จะได้ไปเจอเฮ็ดมากินบ่ได้
แม่น
ที่กองดองอย่างนั้นน่ะ
เออ เอาอย่างนี้ อ่ะเนาะกะ ลุงหนวดกลับเข้ามาในมาในรอบนี้ เอาไปให้น้องมันก่อน ครับเข้ามาในรอบนี้ลุงหนวด มีข่าวดีได้บาทดีได้
ไปกินอะไร
ด้วย
ได้ข่าวแล้วมันเนี่ย
ข่าวดีได้
อ๋อดี <laughs> ยังอยากฟังอยู่
อ่า ข่าวดีเรื่องเสาเด้อ
อืม
พันธงเรียบร้อย
อ๋อมาได้
แม่นบ่ลุง
ด้วย
โอ้ได้แล้ว
เออ พันธงแล้วเรียบร้อย
เออสั่งก็ดีใจแล้วก็หัวได้
อ่า
<laughs> จะละรุ่นแล้วเนาะ
เพราะ
กบไม่แล้วเป็น
แม่
ทาง
เดือนยังบ่ได้ใช้ยังบ่ได้อะนะมันก็
อ่า
ทางน้องคิดว่ามันสิขัดเคินอะนะ
เออ
<laughs> บริการ
เพิ่น เพิ่นอ่า บอกนะนี่ว่า ได้ชัวร้อยเปอร์เซ็นต์และ
ยืนยันเรียบร้อย
อ่าแต่ว่าเรื่องถามว่ารอบ่ก็รอคือเก่าแต่ว่าเพิ่นให้เวลาหนึ่งทิศ
อืม
เพื่อว่า ญาติฝนตกฝนลิ้น
อืมแต่ว่าได้เนาะมัน
ได้แต่ว่าความเป็นจริงนะถ้าว่า สมมุติว่าฝนบ่ตกผ้าบ่ลงทางบ่ถนนทางบ่ยากเพิ่นพัดให้สี่มื้อ
อืม
อ่า แต่นี่แหละเพิ่นว่าเพื่อว่า ย่าน
มีฝนยังเนาะ
ย่านอ่า
มันทางเปื้อนกับเปียวยากเนาะ
แม่นเพื่อว่าย่านหนึ่งมาฝนตกไปบ่ได้หรือเพื่อบางเทื่อก็อยู่ระหว่างเฮ็ดแหละฝนตกอาจจะได้พัก
แม่นแม่น
นะ เพิ่นก็เลยว่าตีไว้ว่า อาทิตย์หนึงซะ อ่าบ่ให้
กำหนดเผื่อไว้เนาะ
โดยทาง
แม่น
เผื่อเผื่อมันยากเผื่อฝนเผื่อหยัง
ทางลุงสั่งทางลุงสั่งทางใดบ่ลุง
โดย อ่าลุงหนวดไปสั่งกับคนที่อ้ายเพิ่นที่มาส่งไม้แต้น ไม้เส้นอ่าไม้สี่แปด
ประมาณ
อ่า
นาบอหรือนาว่า
อ่าเสาหน้าสิบแปดหากแต่ว่าราคานี่ ก็สิเพิ่มขึ้นอีก อ่าราคานี่ บ่แม่นราคาเก่าห้าแสนนะ ราคานี่เพิ่มหากแต่ว่าเรื่องราคาเพิ่มนี่บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าลุงหนวดได้คุยกับ อ้ายเพิ่นเป็นอาทิตย์เรียบร้อย ถือว่า ความเห็นดีทั้งทั้งอ้ายเพิ่นพี่น้องลุงหนวดบ่ได้ตัดสินใจโดยพลการ อ่าอ้ายเพิ่นว่าลุงหนวดก็ได้ถามแล้วว่า คือคลิปก่อนหน้านั้นที่ว่าเช้านี้ลุงหนวดได้เข้ามาน่ะลุงหนวดถามเรียบร้อยแล้วว่าแต่ว่าลุงหนวดให้รับปากบ่ได้ซื่อ อ่าแล้วทีนี้
ยังบ่ บ่ทันฮู้คักเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น บ่ฮู้บ่ชัดเจนหม่องที่ว่า เสานี่มันมีสองหม่องเนาะหม่องแรกนี่หน้าสิบหก อ่า และหม่องที่สองหน้าสิบแปด แต่ว่าหน้าสิบหกนี่ราคาห้าแสน อ่าหม่องหน้าสิบแปดนี่ ก็ต่างกันอีก
เพราะมันไม้มันใหญ่กว่าเนาะก็หายากกว่าแน่ครับ
แม่น แต่ว่าเป็นคนละเจ้าและที่นี่เรื่องหนวดก็เลย อ่า คุยกับอ้ายเพิ่น ถามทั้งอ้ายเพิ่นว่า มันมีอยู่สองเจ้า และราคาก็ต่างกันและถามอ้ายเพิ่นว่า เอาแบบประหยัดงบบ่อ่าลุงหนวดถามเนี่ย
อ๋อ
หรือว่าเอาแบบคุณภาพ
โดยโดย
แม่นบ่
แม่นแม่น
อ่าลุงหนวดเลยบอกว่าถ้าว่าแบบประหยัดงบนั่นตัวหน้าสิบหก อ่าเสาละ ต้นละห้าแสนกีบ
หน้าสิตัวนี้สี่เมตรบ่
และที่
เดินหน้า
ก็สี่เมตรสี่เมตรปลายแหละ
อ๋อ
และที่นี่ล่ะอ้ายเพิ่นเลยว่าตอบลุงหนวดว่าเอาตัวมาตรฐานไปเลย ขนาดสิบแปด อ่าแพงกับยามันเพิ่นว่าเรื่องเรื่องเงินคำนั่นเดี๋ยวจังว่ากัน อ่าอ้ายเพิ่นรับปากแนวนี้ อ่ากลับมาเป็นว่าลุงหนวด ซื้อแพงและใช้เงินโดยพนักการเพราะว่าลุงหนวดก่อนที่ลุงหนวดที่ได้สั่งได้บอกลุงหนวดได้คุยกับ อ้ายเพิ่นเป็นอันที่เรียบร้อยเจ้าของเงิน อ่าเรียกว่าผู้ที่สั่ง ผู้ที่เฮ็ดให้ ว่าซั่นซะ
โดย
อ่าเพราะว่าลุงหนวดบ่ได้ว่าเออ เสาราคามันแพงเป็นหยังลุงหนวดไปสั่งก่อนแล้วแล้วไปสั่งก่อนแล้วที่นี่บอกว่าเสามันแพงจังซี่งบบ่พอน่ะอ่าลุงหนวดบ่เฮ็ดหรอกจ้ะ อ่าลุงหนวดต้อง ส่วนใดที่ว่ามันมันแพงเกินแล้วก็ ที่จะอ่าที่อธิบายทั้งผู้ใหญ่เพิ่นทำฮู้นำ สมมุติว่ามัน มันแพง เกินไปเพิ่นก็หาที่หาแนวทางออกให้เฮา หรือว่าหาแนวทางออกบ่ได้แพงก็จำเป็นเพิ่นก็สิหาแนวทางออกออกให้เฮาอีกแม่นบ่
โดยโดยโดย
อ่าเฮาลุงหนวดก็เลยอยากให้มีความแน่ชัดเจน มื้อเช้านี้ลุงหนวดก็เลยบ่ได้บอกไป
ยังบ่ทันฮู้เนาะ
โดย
แม่น ลุงหนวดก็เลยเอาบอกเป็นคร่าวๆในๆไปซื่อ
ตะกี้มันจะมืออื่นไปเนาะ
ๆแม่น
อาจจะแต่ว่าฮู้ก่อน <laughs> ครับข่าวดีก่อน
เลยเพราะว่า อ่าลุงหนวดอยากอยากให้มันชัดเจนอยากให้มันกว่านี้นะถ้าว่าปล่อยไปบืนมือฮื้อไปเรื่อยมันก็สิ
อืมแม่นแหละ
เวลามันก็สิปล่อยไป ก็
ต้องเขี่ยวซอกต้องเขี่ยวฮู้เนาะว่าบันไดได้หรือบ่ได้เนาะ
แม่น
เขาจะเปลี่ยนบอลอันบอลสร้างสมมุติว่า
แม่น ถ้าว่าเฮาหมอนี่บ่ได้เฮาก็ไปหาหมองใหม่ เนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ให้คำตอบมาทันทีเรียบร้อยเพิ่นยืนยันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอย่างไว้สี่มือเนาะ
เพิ่นว่าไว้สี่มื้อแต่ว่าเพิ่นบ่
เพื่อว่าเพื่อ
บ่เผื่อไว้น่ะเจ็ดมื้อ
เจ็ดมือเผื่อมันเผื่อมันยากมันลำบากไว้ยาม
เออ แม่นหรือว่าเจ็ดมื้อเก้ามื้อสิบมื้อก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็เข้าใจหน้าฝนเนาะ
แม่นแม่น
บางเทื่ออยู่ระหว่างเฮ็ดครบตัดไม้ซอยไม้อยู่ฝนตกมาสองมื้อสามมื้อซ้อนมันเฮ็ดได้บ่มา
แม่นแหละ
มันก็บ่ได้อีกแม่นบ่ อ่าก็เข้าใจจุดนี้คือกันพี่น้องเอ้ย ครับยังดีแต่ว่าเฮาอย่างน้อยก็มีความหวังเนาะ
แม่นแล้วเขาฮู้ว่าสิได้แหละก็ฉันไปหาทานก็สิเอาในไสเนาะ
อ่า แม่น เพราะว่า ฐานบ่มีดีครับผม จักสิว่าจั่งใดลุงหนวดก็ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นว่าลุงหนวดคือบ่เอาเสาเสาปูน อ่าลุงหนวดอยากอธิบายจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เสาปูนนี่มันก็เครื่องไม้เครื่องปูนคือเก่าพี่น้อง
ก็ได้ต่อเป็นช่วงเทิมเป็นช่วงใหม่คือเก่าก็ใช้เสากัน
แม่นบาท บาทนี่งบประมาณมันยิ่งสิ้นสิ้นเปลืองไปหลาย เสาปูนนี่ต้นละพันกว่าบาทพี่น้อง แม่นบ่
แม่นนะ
อ่าบาทนี้เสาต่ออีก กะ แพงพอๆกับอันว่าเสาอันที่ว่าเสาไม้ทั้งเสาอีกเด้
แพงกว่า
โดย
อ่าต้นเขาเฮ็ดอยู่ใช้ปูนน่ะต้นละพัน
อ๋อ
เสา
เสาต่อล่านะ
แม่นสามเมตรนะบอกขึ้นไปนะ เพิ่นสิตัดสามเมตรนี่แหละเสาเนาะ เสาต่อจากเสาปูนนะต้นละพันคือกันอีกสู้ไปแล้ว เสาถึงต้นละ สองพัน บาท
มันงบบานปลายเนาะ
อ่า สองพัน กว่าอีก คิดเบิ่ง ถามว่าเรื่องเสาปูนกับ มันยากเสาไม้คือเก่าอีก
ไปต่อที่เขา
อ่าถ้ายากเสาต่ออีก แม่นบ่
เป็นเรื่องหยกพื้นเด้
แม่นเนื่องจากว่าเสา เสาปูนแต่ว่าเฮาได้เฮือนเพิ่นเฮือนหยังนะเฮือนวิลาบ่ เฮือนก่อปูนน่ะได้เนาะ
ได้
อ่ามันฉะนั้นมันถึก
คันเฮือน ติดพื้นเลยนะ
แม่น
ยกพื้นดำดำเจ็ดแปดสิบเซนมานั่นก็ได้
แม่น แต่นี่เอามาเฮ็ดเครื่องไม้เครื่องปูน
แม่น
มันก็ได้ ใช้เสาไม้คือเก่า
มันยากกว่านะ
ยังยากกว่าแล้วก็ เพิ่มงบไปอีกครึ่งต่อครึ่งเลย
อืม
ครึ่งต่อครึ่งเลยสมมุติว่าจากหมื่นนึงเนาะเปรียบเทียบเด้อมันกลายเป็น สองหมื่น ปลายแล้วบัดนี้ แม่นบ่
แม่น
อ่า มันก็ถามว่าได้ได้บ่มันก็ได้คือว่าเพิ่มงบประมาณหลายก็โอ้ย อันนี้ส่วนนี้ถือว่าตัดออกไปเลยปัญหาส่วนนี้ เนาะมีแต่ว่า ให้รอส่วนที่ว่า เขาคิดว่าเขาเฮ็ดได้ก่อน เนาะ
แม่นมันก็มีทางออกอยู่เด้เพิ่นก็สิทางหาป่าได้เนาะ
แม่น ลุงหนวดคิดว่าบ่เกินความสามารถของลุงหนวดพี่น้อง มันบ่ได้หม่องนี้ลุงหนวดก็หาหม่องใหม่ อ่า เพียงแต่ว่า กะสิเสียเวลาแน่ช้าแน่เนาะเฮากะสิเร่งรีบ คือแบบว่าเขาสิสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่ก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย แต่ถ้าเขาไปกินเพอกินก๋วยเตี๋ยวนี่
นั่งรอบ่
เขาหิวแห้งนี่ก็ยังมีลูกค้าหลายเขาก็ยังลัดคิวบ่ได้ แม่นบ่
โดย
เขาก็ต้องได้ถ่าเออเพื่อว่าเขาสิเพิ่นลัดคิวบ่นี่ก็เพิ่นก็ให้เขาอีกเออตามขั้นตอนพี่น้องเอ้ย ก็ ถือว่าแต่จังไดก็แล้วแต่ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ
โดย
อ่า แต่ว่าส่วนอื่นๆมันบ่พอส่วนใดก็ให้มันมีตัวจริงขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจังว่ากันเนาะ อ่านู่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
ก็เรื่อง สิเฮ็ดทรงเฮือน อ่าเช็ดห้องแบบใดเท่าใดก็เดี๋ยวเสามาแต่จังว่ากันอีกที่ก็ได้เนาะ
มันเถื่อมันเถื่อเปลี่ยนแผนเพียงเนาะ
แม่น
เป็นไหม
อ่า เขาเช็ดเอา แบบว่าให้เป็นความสวยงามให้เป็นทรงโมเดิร์นค่ะเอาเป็นปล่อยเป็น อ่าทั้งห้องนอนนี่เป็นซีเมนต์ก็ได้คือไอ้เพิ่นเว้าก็ดีเนาะ
แม่น
อ่าก็ แต่ว่าเขาก็สิอาจสิได้สั่งไม้สิว่าเพิ่มเติมเนาะ หรือว่าจังใดก็ถ้าเบิ่งตัวจริงกันพี่น้องเว้ย เนาะ อ่าอ่าในส่วนนี้ เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกเทื่อเนาะหากแต่ว่าจังใดก็นึกภาพออกอยู่แล้วแหละพี่น้องเว้ย
เป็นทรงอะไร
อ่า เพียงแต่ว่าให้เสามาก่อน มือบากเสาตัดเสาจังสิฮู้ฮู้ว่าเอาแบบใดพี่น้อง คือมือนั่นแหละมือที่ว่าสำคัญ เนาะ
เมื่อกำหนดกำหนดออกแบบเพื่อนกำหนดแบบเพื่อน
มือกำหนดเลย แม่น มือที่เป็นที่ตายพี่น้อง ถ้าว่าหลังจากนั้นแล้วถือว่า อ่าเปลี่ยนแผนมาได้อย่างทั้งนั้นพี่น้องเลยเออ กะ จะเอาครึ่งต่อครึ่งก็ได้เนาะอันนี้นี่นี่เขาขาวว่าในอีกแบบนึงเนาะ เขาจะเอาเป็นแบบ ทั้งของนอนเป็นสี่เมตรก็ได้ก็งามไปอีกแบบพี่น้องเลย ทั้งหน้าบ้านปล่อยเป็นสามเมตร แล้วก็ว่าไปเนาะ หรือว่าจะเอาครึ่งต่อครึ่งหรือว่าจังใดก็ถ้าเบิ่งตัวจริงพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าว่านั่นก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งก็ได้พี่น้องเนาะว่ามักแบบใดอ่าความสวยงาม กับแบบใดก็งามคือกันพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันก็สิมีข้อดีและข้อเสียพี่น้อง อ่า ถ้าสมมุติว่าปล่อย ทรงที่ ห้องนอนเป็นสี่เมตรลุงหนวดจะได้เพิ่มซื้อไม้เพิ่มเติมไม้ชี้นิ้วอีกห้าเซนเนาะช่าง อ่าความยาวหกเมตรพี่น้อง ถ้าว่าปล่อยครึ่งต่อครึ่งหรือว่าปล่อยแบบสามเมตรปลายถึงนั่นนี่ ลุงหนวดนี่ สิอาจสิบ่ได้เพิ่มเติมส่วนนั้นเนาะ
แม่นๆ
เพราะว่าถ้าว่าปล่อยสี่เมตรปุ๊บ ไม่สิว่าบ่ถึงบัดพี่น้องเลย ก็สิประมาณนี้แต่ก็มีไปขาดเพิ่มเติมกะถ้าเบิ่งนำกันถ้าเบิ่งตัวจริงกะหนึ่งมากกะถ้าเบิ่งงบนำแน่ เนาะหลักๆเลยปัจจัยหลักกับพี่น้องเลย ถือว่าเฮาบ่อยากให้มันงบบานปลายเฮากะเอาซ้ำที่เฮาเฮ็ดได้เฮามีเนาะ
แม่นแหละ
อ่าถ้าว่า มีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดหรือว่าผู้ใหญ่ท่านใดใจดี ที่ว่าอยากอนุโมทนาบุญนำเนาะว่าเออ อยากให้มันสวยงามแบบนั้นแบบนี้ อ่ามันบ่พอส่วนใด เพิ่มเติมให้ก็อนุโมทนาบุญศีลนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าส่วนนี้ก็ยังได้อยู่เนาะ ถ้าว่าลุงถ้าว่าลุงหนวดก็สิเอาตามงบประมาณมีก็ ก็ได้กันพอคือกันพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าความสวยงามก็อีกแบบนึงเนาะนี่ก็งามบ่ก็งามคนละแบบ อ่าแต่ว่า มันก็ บ่สิบ่อยากคักปานใดเนาะ
โดย
ถ้าว่างามบ่ก็งามพี่น้องเอ้ยแต่มันก็สิ บ่อยากกลมกลืนเนาะอ่า อันนี้ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ
อ่าพอแบบเพิ่นก็ส่งให้เบิ่งแล้วเข้าใจแล้วสิแบบ
อ่า แบบอย่างสร้างเพิ่นฮู้เบิดพี่น้องเอ้ยเป็นแบบใด ก็คือทุกคนว่าแหละพี่น้องเลยเนาะถามว่าอ่ะ ไม่บ่พอส่วนใด เพื่อว่าความสวยงามที่ว่าอยากได้ต้องการที่ตามที่ลุงหนวดเว้า ก็เพิ่มเติมเข้ามาเนาะ แต่ว่าถ้าว่าบ่มีการเพิ่มเติมไม่ว่าจังใดลุงหนวดก็เอางบประมาณตามที่ลุงหนวดมี
แม่น
เฮ็ดตามนี้พี่น้อง
ตามแผนที่ออกก่อนเนาะ
ทำแผนที่ออกเพื่อว่าบ่อยากให้ งบบานปลาย เนาะ
โดยโดย
อ่าอันนี้ก็คืออยากอธิบายเด้อพี่น้องเด้อส่วนนี้เนาะ จังใดก็แล้วแต่คือ งบเรื่องเสาเฮานี่ ก็มีมาแล้วอย่างก็มีแล้ว ก็ยังขาดอยู่
โดย
ยังสิหลักๆปัจจัยหลักที่บ่ได้เลยนี่คือแผ่นฟาโซล่า
โดย
อ่าครับบานประตูบังคบสองอย่าง ถือว่าเป็นสองอย่างอะเนาะเขาจะว่านั่นก็เขาจะว่าสามก็มันอยู่ในหม่องเดียวกันเนาะ <laughs> เอาบานประตูกับบังกบมันก็อยู่ในหม่องเดียวเนาะ
แม่นมันมันมัน
เออ
สั่งมาผมกันนะเนาะ
แม่นเขาก็ตีว่าเป็นสองอย่างเนาะ
แม่น
อ่า ก็ถือว่าส่วนนี้พี่น้องก็ถือว่า อ่าลุงหนวด ใช้คำว่ายังบ่มีเลยพี่น้องเพราะว่าลุงหนวดยังมีการใช้จ่าย ตัวเฮือนนี่ยังยังยังหลายสิ้นเปลืองยังหลายเพราะว่ายังลุงหนวดต้องซื้อนี่นู่นนี่นั่นหลายอย่างเพราะว่าลุงหนวด สิเอาไปใช้จนแบบว่า ขาด เบิดเกลี้ยงห้อยๆแหละบัดนี้สมมุติว่า ตะปูขาดบ่นู่นนี่ขาดบ่มันบ่มีงบซื้อเลยพี่น้องเว้ย และสมมุติว่า ซื้อตะปูกล่องนึงเอา ถามว่า ให้สร้างซื้อพันสร้างเพิ่นก็บ่อยากซื้อพี่น้องแม่นบ่เงินส่วนตัวสร้าง อ่า
จะสั่งกันหาสาวกินคำ
อ่ามันก็มันก็ให้นึกสภาพตัวนี้เนาะ
แม่น
ถ้าเขาจะกลัวงบไว้นี่อย่างน้อยมีส่วนใดเบิดส่วนใดขาดเขาก็เอาเงินส่วนนี้ไปซื้อแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ไม่เส้นส่วนใดที่บ่พอเขาก็ดึงไปใส่ เขาบ่ต้องจำเป็นต้องมาถางงบอีกรอบ
แม่นละ
แม่นบ่
แม่นแม่น
ส่วนใดที่มันบ่พอก็ปล่อยมันบ่พอไปเลย ให้มันเป็น เป็นชิ้นเป็นอันแม่นบ่ เขาสิได้ คำนวณถึก บ่ซั่นแหละ จุปี้จุปุ้ยเลย
ตัวเรือสิบ่ตัวตัวตัวเรือกับเรือตัวบ่พอก็สิบ่พอเนาะ
แม่นอันนี้แหละเรื่องหนวดถึงสาเหตุว่าลุงหนวดอยากจะกลัวเงินไว้ส่วนใดที่มันพอลุงหนวดก็บอกว่าพอส่วนใดที่มันบ่พอลุงหนวดก็บอกว่าบ่พอบ่ได้ไปเลยเนาะ อ่าพี่น้องเว้ยคือสองอย่างนี่ลุงหนวดบอกเลยว่า ยังบ่ทันมี พี่น้อง
โดย
อ่าถามว่ามีทั้งทีมงานเนาะไผก็แล้วแต่เนาะถามน้องพันธุ์ก็ให้บอกเด้อ
โดย
ว่า ในตัวเฮือนชาติน้องนี่เพิ่นถามว่ามีอย่างแล้วครบอย่างแล้ว เจ้าก็บอกแต่ว่า อธิบายไปจ้อๆไปเลย แผ่นฟาเซล่ากับบานประตูวงกบ
โดยแผ่นพาสลากับประตูวงกบ
แมน
ทั้ง
อ่า
ที่สำคัญ
ทั้งกะซีเด้ทั้งกะซียังได้หรือบ่มีนะมีนะ
มันมันอาจจะมีอยู่
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวค่อยชี้แจงหลัง คือว่าง่ายเขาเอาเอาตัวที่มัน <laughs> ข่อยยังคิดว่าออกนี่
อืม
เออส่วนนี้ข่อยแบบว่ามันมันคือแบบว่ามันมันยังตื่นตันอยู่แล้วส่วนที่ข่อยว่าไปนี่
แม่นมันยังยังไงยังได้ขอจ้ะเนาะ
แมนถามว่าจะทุ่มใส่ก็ได้บ่ได้ แต่ว่า ถ้าที่ว่าไม่ อันตัวนี้บ่พอเด้อแป้นนี่บ่พอส่วนนี้เด้อ เขาต้องมานั่งถางบเจ้าเสียเวลาเจ้าได้
แม่น
แม่นบ่
แม่น
ข่อยต้อง งบที่ว่าตัวนี้ข่อยจะกลัวไว้ เป็นบางอย่างบางส่วนเนาะ มันบ่พอก็ซื้อมาใส่ งบตัวที่บ่มีดีก็ปล่อยเห็นว่าอยู่หัน แม่นบ่
แม่นนะ
อ่าบ่ซั่นจกไปจกมาจกมาจกไปจักอะไรเป็นอะไรบาดนี่อ่า มันกลายเป็นว่าผลสุดท้ายมาแล้ว อันนั้นก็บ่พออันนี้ก็ขาดแม่นบ่
แม่น
มันสิไปได้เลยพี่น้องเว้ย
โดย
มันต้องเอาแบบว่า ให้มันมีเงินสกัวไว้เพื่อไว้เนาะ ตัวที่ว่าเงินส่วนรวมซะว่าอย่างหนึ่งก็ได้ ส่วนรวมที่งบที่ตำรวจมีอยู่เนี่ยให้มันสกัวไว้ในกระเป๋า อ่าจุว่า สร้างประเทศไปไปอึ๊บอ่าลุงหนวดเอ้ยไม่นี่ตัวนี้มันขาดสองเซนเด้อสามเซนเด้อลุงหนวดไปซื้อมาให้ได้ แม่นบ่
แม่นแม่น
อ่าบัดนี้สมมุติว่าลุงหนวดนี่งบนี่เบิดแล้ว ไม่ทางมันบอกไม่นี่แป้นี่ขาดสิบแผ่น ไม่เส้นขาดสองเส้นสามเส้น ต้องท่างบเพิ่น
อืมนี่คือจ้าเนาะ
ยังซ่า
แม่นถูกต้องถูกต้อง
อ่า แต่สั้นน่ะเสียเวลาเจ้าอีก แต่ส่วนที่มันบ่มีก็ปล่อยมันบ่มีไปเลยถ้ามีแต่ว่าถ้าทางมีผู้ใหญ่ใจดีท่านใด เอฟ ซี ใจดีท่านใดเนาะอยากอนุโมทนาน้ำกะเฮ็ดบุญเอาบุญศีลน้ำกันกะเพิ่นกะสมทบกันมาอีกรอบนึง ให้มันแล้วแม่นบ่
โดยโดย
อ่าส่วนนี้คือให้มันกระจายไปเลย เนาะ
โดยโดย
ฮะสนอกกะ ข้าวน้ำจำปากินได้เรียบร้อย
แล้วแล้วแล้ว
โอ้ย ห่อสุ่มกับปิ้งไก่ก็เป็นมันแล้ว
กินตะแลงก็ได้
บ่
มีข้ามนึง
เออเนาะฮะแต่นอกจากทำคลิปนี้ก็ถือว่าเอาอย่างไรกลับมาแจ้งข่าวดีถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ
แม่นเป็นข่าวดี
โดย
ให้ทั้งสร้างและน้องพันธุ์เพิ่นรับรู้นำกัน อ่าสร้างก็จะมีความหวังอีก
แม่นแต่ขนาดจะรอว่าจักจะได้ตอนใด
อ่า
อ่าเพิ่นยังบ่ทันบอกว่าสิได้เนาะอันนี้คือว่าฮู้แล้วบัดนี้นะ
อ่า แมนก็มีแต่ว่า สร้างเพิ่น กบไม้กบตอกแล้วเรียบร้อยครับเก็บไม้เก็บหยัง อยู่ระหว่างรอเสาเพิ่นก็อาจสิเมื่อเฮ็ดเวียกในเฮือนในซ่านเพิ่นเนาะพาลูกพาเมียไปหาอยู่หากินนี่ยังหาปวกก็ว่าไปอ่าพี่น้องเอ้ย และเสามาเมื่อใดลุงหนวดก็จะได้ติดต่อหา เนาะ
โดยโดย
อ่าเพื่อ บ่เป็นการเสียเวลาทั้งสร้างเพิ่นทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว พี่น้องเอ้ย
ถ้า
โดย
ท่านสิมานอนรอดก็ก็บ่แม่นเนาะมัน
แม่นนะ
มันก็ อันนี้มันก็เฮิงกันเด้เราก็ต้องกลับไปบ้านก่อน
อ่า แม่น
กลับไปให้เวียกเฮ็ดงานก่อน
ก็คำ
แล้ว จะกลับมาไหม
แม่น ก็คำว่าที่ว่าอย่างหนึ่งเพิ่นอาจสินอนแต่มื้อแลงนี้ มื้ออื่นนี่อาจสิได้พาฮุบมื้อ
เออแม่นสิได้กลับตอนอื่น
เนาะ
พอกบกบไม้มื้อนี้กลับมื้ออื่นก็กับแป้นอาจคาดมันอาจจะแล้ววะ
แม่น
มื้อแลงครับมื้อแลงอีก
ก็ถือว่า นอนแต่มื้อเดียวเนาะ
นอนอีกคืนหนึ่ง
อ่า ก็มีแต่ว่าถ้าว่ามี การเปลี่ยนแปลงจังใดเพิ่นก็ สิได้ อ่าโทรหาเจ้าโดยตรงเนาะเดี๋ยวเขาจะเอาเบอร์เจ้า
โดยโดยโดย
อ่าเพราะว่าคำว่าอย่างหนึ่งก็ถือว่าคอยเป็นผู้กำกับก็ได้ได้อยู่นี่นะ
โดยโดย
อ่า <laughs> ว่าท่าน <laughs> กับเบิ่นว่าขี้มูกเนาะเนาะบอกความเป็นจริงเนาะ
จำ
เออ
แม่นแล้ว
เออ ฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทั้งช่างเพิ่นเนาะพักผ่อนหย่อนใจทั้งน้องพันเพิ่นก็อยากนอนในเจ้ายุ่ยยุ่ยอยู่พุ่นน่ะเนาะอ่าเนาะพักผ่อนกันเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่าสู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้โดยสบายดีสร้างเด้อ
โดยสบายดี
โดยโดยโดยไว้อ่านกันเนาะพักผ่อนวานนี้โดยโดยอ่าเนาะ
ทางลุงเพิ่นก็เฮ็ดก็ซ้ำบ่ได้พักผ่อนซ้ำนะ
อ่า
เราก็เฮ็ดไปเลย
บ่อ่า
ข้าวกินข้าวคอยไปหาไปหาสัญญาณไปก็ได้
กินข้าวแล้วก็ลงบ่บ่ได้พักผ่อนซ้ำนะซ้ำว่าบ่ได้พักผ่อนบ่ฮอดนาที
อ่า อ
เฮ็ดเวียกเลย
บุก
พอเนี่ยไปหาสัญญาณว่าสิโทรไปหาเบิ่งเฮ็ดแต่สอบ
เออ บุกอย่างเดียวเนาะ
โดย
โอ้คำมีสาวมานี่เฮือนน้องพันนี่นี่ลุงหนวดตีประมาณทิศหนึ่งทิศปลายไป ถือว่า
มันก็บ่ไหวปานนั้นนะ
โอ้โหมันว่าบ่ได้ได้สร้างเลย
ตีไปสามขีดสี่ขีด
อืม ฮะ
ตีไปสามขีดสี่
สามทิศที่ทิศพอดีจ้ะอ่าเพื่อหางบได้ <laughs> อ่ะสันน้องว่าราจะห้างพี่น้องว่าหยอกง้อด้วยหัวมวนกันพี่น้องเลยมวนว่าลุงหนวดจี้สร้างอย่างช่างที่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะกะว่าใน
ให้มันไวกว่าหันก็ดี
แม่นกะ
นี่ให้มันไวกว่าหัน
มันบ่มีไผดอกเนาะเจ็ดว่าสามสี่มื้อแล้วอาทิตย์หนึงแล้วสองอาทิตย์แล้วพี่น้องเว้ยเนาะลุงหนวดก็เว้าไป เพื่อว่าให้มีสีสัน
ยังงานยังเที่ยงงานยังสามมื้อ
เนาะ อ่ะการสำหรับคลิปนี้ก็ไม่อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะขอลุงหนวดก็จะขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชม ให้กำลังใจกับทางหนวดมาโดยตลอดนำเบิ่งโดยประขามโฆษณาดีๆมีแห้งนำรวยเพียงปังเวทสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้สบายดี